หนึ่งหลักสิบชั้น ข้อที่หนึ่งพร้อม สี่ สี่ เจ็ด ห้า เก้า สี่ สาม แปด หก หนึ่ง ตอบค่ะ ข้อที่สองพร้อม หก เจ็ด ลดสี่ สาม สอง สาม เจ็ด ลดหก ห้า ลดแปด ตอบค่ะ ข้อที่สามพร้อม สาม แปด หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ ห้า สาม หก ตอบค่ะ ต่อไปข้อที่สี่พร้อม หนึ่ง เก้า ลดเจ็ด ลดหนึ่ง ห้า สอง แปด ลดหก ห้า เก้า ตอบค่ะ ต่อไปข้อที่